วันนี้ต้นแก้วจะมาทำอะไรคะ
ทำอาหารเองค่ะ
วันนี้ทำกับข้าวอะไรคะ
ทำกับข้าวคือ
อ่ะ แม่เถอะ
คือ ค่ะ คืออันนี้ค่ะ
ผัดแตง
ผัดแตงค่ะ ขั้นตอนแรกต้องใส่น้ำมัน เพื่อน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 ๆนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แม่เบาแอร์แป๊บเอ้ยเบาไม่ใช่เบาแอร์เบาแก๊สก่อน ที่บ้านเราใช้แก๊สกระป๋อง อ่ะโอเค อ่ะก่อนอื่น อันดับแรกทำไงคะ
ใส่ผัดแตง
ทุกขั้นตอนต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยไหมคะลูก
ต้องอยู่ด้วยค่ะเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่
อ่ะโอเค
อุ้ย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  ตอกไข่
ก่อนอื่นก็ตอกไข่ใส่ก่อน
ต้นแก้วตอกไข่ไปแล้ว
อ่ะแล้วก็ผัดเลย
ค่ะ
ผัดเลยค่ะ ผัดเลย
ไข่อย่างนี้เหรอ
เออผัดคลุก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 เลยค่ะ ผัดคลุกคลุกอย่างนี้ลูก ปล่อยปล่อยก่อน อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ผัดคลุกคลุกเลย
แม่ไปเอาฝาหม้อมาให้หน่อย
ไม่เป็นไร นี่วันนี้ต้นแก้วทำผัดแตง
ทำผัดแตงให้ใครรู้ไหมคะ
ให้ใคร
ให้แม่ค่ะ
อ่ะแล้วก็เทแตงใส่แล้วลูก
ใส่แตง
นี่ ใส่แล้วแตง เขี่ยด้วย ผัดเลยค่ะ วันนี้จะได้กินดีไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่ะต้นแก้วเอาน้ำมันหอยต้นแก้วน้ำมันหอย
เป็น รสดี
แกะน้ำมันหอยลูก น้ำมันหอย อันนี้คือที่เปิดไฟนี่คือเปิดอ่อนๆให้เขานะคะ ไม่ได้อันตรายมากนะ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้ว สำหรับเด็กอันตราย แต่ว่าต้องอยู่กับผู้ใหญ่นะคะ ใส่อีกลูก
พอละ
ต้องให้แบบผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะคะ พอพอ
โอ้ย
อ่ะปิด แม็กกี้ เหยาะสองที
เออ
เดี๋ยวค่อยเก็บลูก แม็กกี้เหยาะสองทีค่ะ หยิบดีๆนะ ระวังอันตรายด้วยนะคะ แม็กกี้เหยาะสองที
หนึ่งสองสอง
ยังอ่ะพอโอเค อ่ะเดี๋ยวรสดีแม่เอาใส่เอง เพราะว่าเมื่อวานนี้ต้นแก้วเขานี่ ดู ฉีกซะลูกเบลเลอร์เลย อ่ะเดี๋ยวแม็กกี้แม่แม่แม่ใส่ให้เลยนะคะ ไม่ใช่แม็กกี้รสดี อ่าโอเคค่ะ
ใส่ดำ
อ่าเดี๋ยวนะ
ใส่น้ำตาลลูกเอง
น้ำตาลไม่ได้เดี๋ยวต้นแก้วใส่เยอะ
ไม่ต้นก็จะใส่นิดหน่อยแล้ว
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ มันจะเยอะมันจะเยอะ
ขอจับมือไหม
อ่าจับ
พอพอพอ
อ่าโอเคพอ
พอ
อ่าผัดเลยค่ะ ผัดเลย นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนเสร็จแล้วเป็นแบบไหนเนาะโอเค เสร็จหรือยังอ่ะ นี่ตอนนี้กำลังเดือดนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแบบเบาๆ แต่ถ้าเกิดไฟแรงเนี่ย สำหรับเด็กอ่ะ ก็จะแบบเด็กจะผัดไม่ทันนะคะ อ่ะต้นแก้วลองชิมสิ ชิมชิมเป่าเป่าก่อนลูกเป่าเป่าก่อน เป่าก่อนนะคะ เป่าก่อนเป่าก่อน เอาแบบเบาๆพอ
โอ้โอ้
เอาเอาอันนี้ <laughs> เป่าก่อน เป็นไง อร่อยไหมฝีมือเธอ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เหรอ ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ โอ้
<laughs> โอเคแล้วมั้ง
เออยังไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่ขอทำแป๊บนึง อย่าเวลาลองทำเราก็อยู่กับลูกนะคะ
ฉันก็ต้อง
ตอนนี้ก็คือแบบ อ่ะปล่อยมันก่อนนะ
ต้องจะต้องใส่น้ำเปิดน้ำด้วยก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันก็ผัดทันอยู่แล้ว
โอเค อ่ะต้นแก้วตักเลยค่ะ ตักเบาๆ ตักเบาๆ อ่ะตัก ตักใส่นี่ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยค่ะ ตัก เออ ตัก ค่อยๆตัก ค่อยๆตัก อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ช่วยดีกว่าเนาะ
ไม่เอา
อ่ะงี้ อ่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวแม่ทำเอง อ่ะ ปล่อยก่อน ปล่อยกระทะ แม่ทำแบบนี้ อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ค่ะ เคลียร์ เขี่ยลงมา อ่า เสร็จแล้วนะคะ ผัดแตงของน้องต้นแก้ว เสร็จแล้ว อ่ะ ยกถ้วยให้เพื่อนๆดูหน่อย ผัดแตงของต้นแก้วค่ะ วาง วางตะหลิว อ่ะ ผัดแตงยกขึ้นเลย ผัดแตงของน้องต้นแก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ถึงการกินของต้นแก้วแล้วค่ะ เอาต้นแก้วลองชิมซิว่าอร่อยไหมนะ ผัดแตง แตง ชื่อ นี่กินง่ายๆนะคะ เด็กๆก็สามารถกินผักได้ แต่ต้นแก้วเขาชอบกินผัก
ไม่ชอบกินแบบของอมยิ้มลูกอมอะไร
อ่ะลองตักกินเลยซิว่าอร่อยไหม ร้อนนะ ค่อยๆเป่า เดี๋ยวแม่ก็จะลองชิมด้วยสิ ว่าอร่อยไหม อืมฝีมือลูกเป็นไง เป็นไงคะ
แซ่บ
ฮะ
อร่อย
อืม อืม อร่อยจริงๆแบบ
โทรหายายเถอะคิดถึงยายแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินผัดแตงแล้วคิดถึงยาย
โอเค งั้นเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนพบกับช่องต้นแก้วเพชรคลิป
ค่ะ
บ๊ายบาย